ดีค่ะนะคะพบกับเซลล์นะนะคะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้นะคะมาเติมสต็อกรถเก๋งกันสักนิดหนึ่งนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ ตัวนี้คือ TOYOTA VIOS นะคะ หนึ่งจุด ห้า E นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ สีเทานะคะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนะคะ เรามาดูซิว่านะคะรถนะคะคันนี้นะคะจะสวยงามสักแค่ไหนนะนะคะ วันนี้เรามาเติมสต็อกรถเก๋งกันค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าตอนนี้มีเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะคะอ่ะเราไปพบกันเลยนะจ๊ะว่าคันนี้จะสวยสักแค่ไหนนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้านะคะจะเป็นสเกิร์ตนะคะ สีเทาตัดดำนะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อ่ะ ตัวนี้ผ่อนสบายกระเป๋ามากนะคะ ลูกค้าประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ นะคะยางใหม่นะคะแม็กเดิมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ สวยไหมคะลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถเก๋งสีเทานะคะนะคะ แบบนี้นะคะบอกเลย ว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับคันนี้สวยมากๆนะคะ อืม นะคะ นี่เลยนะคะอ่ะภายนอกสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ ว่าภายในจะสวยสักแค่ไหน นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบใน TOYOTA VIOS นะคะ VIOS นะ หนึ่งจุด ห้า E ลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เราไปชมภายในกันสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะด้านในจะเป็นเบาะผ้านะคะ นะเบาะผ้า นี่เลยนะคะ นั่งสบายนะคะ กว้างขวางประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้านะภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะฟ้าคาดดำนะคะ และตัว อ่าด้านในก็จะเป็นสีดำนะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางนะคะ และผ่อนสบายกระเป๋ามากๆนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายกระเป๋ามากๆนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเข้าเงื่อนไขธนาคารเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เจ็ดพัน นะคะ นะขอย้ำรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับรถคันนี้อีกสักครั้งนะคะ คันนี้คือ TOYOTA VIOS หนึ่งจุด ห้า E ปี สองพันสิบห้า นะคะ สีเทา ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะ ติดต่อณได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ขอแค่เพียงคุณลูกค้ามีอาชีพนะคะ มีรายได้สองเท่าของยอดผ่อนนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ลูกค้านะ นะคะ ขอให้มีอาชีพที่ชัดเจน เอกสารยืนยันรายได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าออกรถได้อย่างแน่นอนนะคะนะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเดินทางมาดูรถนะคะ add ไลน์นะคะ สอบถามเส้นทางนะคะ แล้วเวลาเปิดปิดร้านได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ อยากได้รถใช้ก่อนสงกรานต์นะคะ รีบเดินทางมานะคะ ลูกค้านะ ถ้าชักช้าไม่ได้รถเที่ยวสงกรานต์นะจ๊ะนะ ถ้าอยากได้รถรีบมานะคะ เซลล์นะดันเคสให้เต็มที่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะลาไปฝากกดติดตาม YouTube และกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย